สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ PSD Gaming อันนี้อยู่ในเกม Arknights เหมือนเคยนะฮะ ตอนนี้เราจะเล่นด่าน TW-S2 นะฮะ ซึ่ง จะไม่ใช่ด่านปกติอะเป็น TW-S2 ที่เป็นเขาเรียกว่าเนี่ย Tribulation นะ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยมันบังคับ ตัวละครที่เราใช้เล่น นะครับ เราขอเล่นแบบซ้อมแล้วกันนะ เพราะว่า <laughs> ขาดจริงๆ Sanity มัน ไม่พอได้แหละ แล้วก็ด่านนี้มันไม่ได้เป็นด่านไว้ฟาร์มนะ คือเล่นครั้งเดียวก็จบเลย นะครับ ตัวละคร ตามนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกัน จริงๆเข้าไปในเกมคุณจะเจออีกหนึ่งตัวคือ แองเจลิน่านะครับ ซึ่ง เกิดมาปุ๊บโดนป้อมตีเลย นะ เราต้องไป save นางไว้ โอเค เข้าเกมมาถึงอันดับแรกนะฮะ
また素晴らしい一日になりそうだわ。
เตรียมลงเมอร์เทิลเลย นะครับ ตัวแรก ลงตำแหน่งนี้
みんな、助けに来たよ。
นะครับเมอร์เทิลเขาให้มาเป็น skill 2นะ คือ เราเอาตรงๆเลยคือเอามา save <laughs> อ่ะทีนี้พอ DP ได้ 11 ปุ๊บก็ลง
腰抜け野郎が。
Vanguard ไปนะฮะDP มันจะเด้งทันกันพอดีอ่ะ นะครับ อันนี้แองเจลิน่ายังไม่ต้องกดก็ได้ กด skill นี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาลง ตรงนี้ นะ จังหวะมันจะแบบ พอดีกันเลยอะนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมา ถ้าให้ดีแนะนำว่าให้ลง Ptilopsis ก่อน นะครับ เป็น Ptilopsis หัน ขึ้นนะ จะได้ ช่วย heal แองเจลิน่าไปในตัว
ロックオン。
นะครับ ลักษณะนี้
ビビってんじゃね
ของเท็กซัสมาเป็น
え。黙って。
skill 2นะครับ ของซีมามาเป็น skill 1
当然私だろ。
นะ เนี่ยอันนี้ก็ปล่อยมันก้องแก้งก้องแก้งกันไป นะครับ ทีนี้ต่อมา แนะนำว่าให้เอา พยายามเซตเลนบนก่อนดีกว่านะครับ ก็ ใช้เป็น Silent หันขึ้น
集中。
นะครับ
プログラム。
起動します。
แล้วก็เอา อีฟริตนะครับหันซ้าย
大地
แบบนี้
たげ
นะฮะ โอเค กิลเมอร์เทลมาก็กดไปฮะ
本気でいくよ。
ทีนี้ตรงเนี้ยมันจะ เจ็บๆนิดนึงงั้นเอา
システムオールグリーン。
แมกเจแลนหันลงมาก่อน
ビビってんじゃねえ。
นะครับต่อมา จริงๆยังไงดีวะ
了解した。気ぃつく。
คือจังหวะเนี้ยตรงสองช่องเนี้ยจริงเอาใครลงก็ได้ไม่ได้มีประเด็นเท่าไหร่หรอก เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลื้อ
開始。
อ่ะ ลงนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวค่อยลื้อ เอ๊ะใครตายอ๋อเมอร์เทิลตายไม่เป็นไรนะฮะ ไม่แน่ใจว่า อันนี้มัน ยึดป้อมได้ไหมอ่ะลองวางดูดิ โอ้ยได้เว้ย โอ้โหความรู้ใหม่
一気にかかってこい。
เนี่ยก็เอาเสายึดป้อมก็ได้ ใครตายวะ อ๋อแองเจลิน่าตาย
押せ。
โอ้โหไม่ดี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรฮะเราเชื่อว่ามันเล่นผ่าน
おい、
อ่ะ โอเคอันนี้มาละ
押せ。痛えか、痛えのか。
มัดล็อกมันมาแล้วก็สาด skill ไปฮะ ตรงนี้ก็รอได้ป้อมนะ ได้ป้อมสองป้อมนี้แล้วก็เดี๋ยวถอดออก
どうすりゃいいんだ。
กด skill ไปเลยก็ได้
暴力じゃ何も解決できないけど、お前を料理するには十分だぜ。
โอเคตรงนี้ได้ป้อมหมดละ
どうすりゃいいんだ。
อันนี้ถอดได้เลยไหม คิดว่าจริงๆไม่ได้มีประเด็นอะไรละ
ここだ、ここ。
ถอดเลยก็ได้ อ่ะถอดออก
準備できた。
อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ จบละก็ปักเสาไปเพลินๆนะ
ビビってんじゃねえ。
โอเคทีนี้โคลอสซัสมันจะมานะฮะ
了解した。
私の技術がターゲットの位置についたね。
อ่ะก็
よし、ドロ。
กด skill ไปฮะมีอะไรก็กดไป
勝利か
<laughs> ตายไปแล้ว
死かだ。
プログラムロード完了しました。
เนี่ยโคลอสซัสมันจะเดินวน นะครับ ก็ไม่มีอะไร นะก็ปล่อยมันเดินไปเดี๋ยวมันก็ตายนะฮะ เนี่ยฮะอันนี้คือจบละ ออโต้ได้เลย นะเพลินๆ
ビビってんじゃねえ。押せ。もっと声を上げろ。
นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับด่าน
敵の連中、なんか宝箱とかええもん持ってへんかな。
TW-S2 นะครับที่เป็นพลิกตัวละคร นะเดี๋ยวแคปจอนะฮะเอาไปทำปก โอเคก็ เป็นแนวทางในการเล่นเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับเกม Arknights คิดว่าคงโผล่มาอีกที หลัง ต้องเป็นหลังวันที่4นะครับเพราะว่า ไอ้ด่าน EX มันจะโผล่มา วันที่4นะครับก็หลังจากนั้นแหละอาจจะโผล่มาเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมแหละนะครับวันธรรมดาไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ นะโอเค ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปละสวัสดีครับ